สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมืองบิชอปนะคะ เมื่อคืนก้อยพักกันที่นี่ค่ะ หลังจากที่ปีนหน้าผากันที่อลาบามาฮิลเมื่อวานนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เมื่อวานเราไปปีนหน้าผากัน แล้วก็มาพักที่บิชอป วันนี้เราออกเดินทางกันต่อค่ะ เราจะไปที่ Mammoth Lake ค่ะ เส้นทางจากเมืองบิชอปนี่นะคะ จากจุดตรงนี้ไปที่แมมมอธค่ะ เราก็จะเห็นเทือกเขาเซียร่าเนวาดาเนี่ยค่ะ ไปตลอดทางเลย ช่วงที่มีหิมะก็จะเป็นสีขาวสวยอย่างที่เราเห็นกันอย่างนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้เราขับรถผ่าน downtown แมมมอธนะคะ ตรงจุดที่เป็นชุมชนหรือว่านักท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหารต่างๆค่ะ เราขับผ่าน ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาดู town ที่อยู่ติดกับ ลานสกีค่ะ อีกฝั่งก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ ฝั่งซ้ายมือก้อยค่ะ จะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดกับลานสกีเลยนะคะ บ้านแต่ละหลังนะคะ น่ารักมากเลย เวลาที่มันมีหิมะปกคลุมบนหลังคาค่ะ ก้อยว่ามันเหมือนบ้านในการ์ตูนนะคะ เวลาที่เราดูการ์ตูนมันน่ารักมากเลยค่ะ ก้อยก็เลยอดใจไม่ไหวลงรถไปถ่ายรูปนะคะ หลังจากเดินชมทาวน์นี้นะคะ เดินชมบ้านนะคะ เสร็จแล้วก้อยก็ขับรถย้อนกลับไปที่เลคนะคะ ที่เห็นขาวๆเป็นลานกว้างๆตอนนี้นะคะ อันเนี้ยก่อนหน้านี้จะเป็นเลคเป็นทะเลสาบนะคะ แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยค่ะ ตรงจุดที่ก้อยยืนเนี่ยค่ะยังมีผิวน้ำ ใสๆยังพอมองเห็นบ้างนะคะ ส่วนตรงรอยเท้าที่ก้อยเห็นนะคะ มันเป็นรอยเท้าของสิงโตภูเขาค่ะ และอีกด้านหนึ่งฝั่งหนึ่งก้อยเห็นเป็นรอยเท้าหมีนะคะ จะเห็นรอยเท้าสัตว์เนี่ยค่อนข้างหลายจุดเลยค่ะ แสดงว่าตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ สัตว์น่าจะลงมาจากภูเขานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะ hiking กันบน snow นี่แหละค่ะ ถ้าเป็น summer เนี่ยก็จะมา hiking กันบนเขา เดินข้ามสะพานข้าม lake แต่ช่วง winter เนี่ยค่ะ ก็ hike กันบนหิมะนี่แหละค่ะ จริงๆ อุณหภูมิตอนนี้ค่ะ ค่อนข้างร้อนเลยค่ะ อยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสค่ะ ที่เห็นเป็นรอยทางเดินนะคะ ที่เราเดินตามกันไปเนี่ยค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วมันเดินง่ายค่ะ ถ้าเราเดินตามรอยของคนอื่นเดินแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดเราไปเดินตรงที่มันไม่มีรอยทางเดินนะคะ หิมะมันค่อนข้างหนา มันก็จะเดินลำบากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันสักพักแล้วเราก็จะไปเล่นสกีกันนะคะ ในบริเวณ Mammoth Lake นะคะ จะมีทะเลสาบหลายๆทะเลสาบอะค่ะ เชื่อมต่อกันนะคะ เชื่อมติดกันไปเรื่อยๆ คือเรามาจากข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีทะเลสาบ ยิ่งเราขึ้นไปสูงก็จะมีอีก ก็จะมีไปเรื่อยๆค่ะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยค่ะ ทุกเลคกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย เดินเดินอยู่มันร้อน แล้วถอดเสื้อออกตัวหนึ่ง มันร้อนจริงๆ มันแบบ มันเดินอยู่บน สโนว์ แต่ว่ามันร้อน ด้านหลังของก้อยนะคะ ถ้าเป็นช่วง summer เนี่ย วิวก็จะเป็นทะเลสาบค่ะ เป็นสีเขียวๆนะคะ สะท้อนกับต้นไม้กับฟ้า เป็นสีเขียวๆฟ้าๆนะคะ แต่ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ ได้เวลาไปเล่นสกีกันแล้วนะคะ จริงๆแล้วก้อยเล่นไม่เก่งนะคะ แต่ไหนๆก็เอาอุปกรณ์สกีใส่รถมาแล้วก็เล่นหน่อยนึง หลังจากที่เราสกีกันนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เราขับรถออกจาก Mammoth Town แล้วนะคะ เราจะไปที่น้ำพุร้อนใกล้ๆค่ะ ตอนนี้ขับรถแยกออกมาจากถนนหลักแล้วนะคะ จะเห็นว่าถนนที่เราขับอยู่ตอนนี้เป็นถนนขรุขระมากเลยค่ะ แล้วก็มีหิมะปกคลุมเป็นระยะเป็นระยะนะคะ บางช่วงก็จะเป็นน้ำแข็งที่ละลายแล้ว ก็รถนี่ก็จะเลอะกันทุกคันค่ะ ถ้าเข้ามาตรงนี้ แต่วิวตรงนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะ เหมือนเราอยู่ตรงกลางทุ่งกลางทะเลทราย แล้วก็มีภูเขาสีขาวๆล้อมรอบทุกด้านไปหมดเลยค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เขาเรียก ลำธารน้ำร้อนนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก hotcreek ก็คือเขาไม่ได้เรียกว่า hot spring ไม่ได้เรียกว่าน้ำพุค่ะ แต่มันก็เกิดขึ้นมาจาก hot spring นั่นแหละค่ะ มองลงไปด้านล่างนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นตรงที่น้ำผุดขึ้นมาเนี่ย เป็นสีเขียวเขียวมรกตสวยมากเลย เดี๋ยวก้อยจะพาเดินลงไปดูใกล้ๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้เราลงไปสัมผัสน้ำนะคะ เขาจะกั้นเอาไว้ ทางเดินวันนี้ก็ค่อนข้างลำบากค่ะ เพราะว่ามันเป็นแผ่นน้ำแข็ง มันลื่นมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดที่ใกล้สุดเท่าที่ก้อยจะทำได้ในวันนี้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เราเข้าไปสัมผัสน้ำ ก็คือที่เราเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำพุร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ผิวดิน แล้วก็จะไหลเป็นลำธาร ก็คือทั้งลำธารเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เห็นอะไรมากมายหลายอย่างแล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ คืนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่จะพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเดินทางออกจากที่นี่กันเลยค่ะ เส้นทางที่เราจะกลับบ้านนะคะ ก็เป็นเส้นทางเดิมที่เรามาค่ะ ที่เราผ่านเมืองโลนไพน์แวะอลาบามาฮิลล์แล้วก็พักที่บิชช็อป อันนี้เราก็จะใช้เส้นทางเดิมนะคะ ในการขับรถกลับบ้านคืนนี้ วิวนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ กำลังสวยเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก้อยก็ขอจบไว้กับวิวสวยๆข้างทางระหว่างขับรถกลับบ้านนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วมาดูกันว่าทริปหน้าก้อยจะพาไปเที่ยวที่ไหน จะเป็นภูเขาหรือจะเป็นทะเล หรือจะไปปีนหน้าผาที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ